ดิ้นกันทั้งประเทศ แล้วเขมรจะทำยังไง เมื่อละครพรหมลิขิต จดลิขสิทธิ์ เสื้อผ้าหน้าผม บุคลิก และบทพูดทั้งหมด ยินดีต้อนรับสู่ TNS Sport Comment หากเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะครับ ใครอยากสนับสนุนแอดมินก็สามารถกด Super Thanks และเลือก rate ราคาตามกำลังสนับสนุนได้เลยนะครับ แอดมินจะขอบพระคุณอย่างสูง เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ก็มีการ on air เป็นที่เรียบร้อยสำหรับละครเรื่องพรหมลิขิต ที่ต่อยอดจากบุพเพสันนิวาสจดลิขสิทธิ์เสื้อผ้าหน้าผม บุคลิก และบทพูดทั้งหมด เรียกว่าทำแบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับ จากความสำเร็จของบุพเพสันนิวาสทำให้ละครภาคต่ออย่างพรหมลิขิตได้จดลิขสิทธิ์ IP ที่ครอบคลุมหมดทุกอย่างทั้งตัวละคร เสื้อผ้าหน้าผม บุคลิก และบทพูดในละคร เพื่อการต่อยอดโฆษณาในอนาคต โดยกรรมการผู้อำนวยการสายธุรกิจโทรทัศน์ บริษัท BEC World จำกัด เผยถึงการจดลิขสิทธิ์ของละครเรื่องล่าสุด พรหมลิขิต ภาคต่อจากบุพเพสันนิวาส โดยครั้งนี้เลือกที่จะจดลิขสิทธิ์ทุกอย่างละเอียดกว่าเดิม ป้องกันการลอกเลียนแบบ แล้วนำไปใช้ต่อในเชิงพาณิชย์ และกล่าวว่าสำหรับพรหมลิขิตหรือบุพเพสันนิวาสทาง BEC World จดลิขสิทธิ์ที่เรียกว่า IP เพราะปัจจุบันไม่ได้ทำละครเพื่อฉายในทีวีอย่างเดียว การจดทะเบียนลิขสิทธิ์ครอบคลุมทุกอย่างที่มาจากละคร เพื่อการต่อยอดโฆษณาและคอนเทนต์ต่างๆ ในอนาคต ยกตัวอย่างเช่น หลังละครออกอากาศแล้วโด่งดังขึ้นมา หากมีใครจะเอานักแสดงในเรื่องนี้ที่แต่งหน้าทำผม แล้วแสดงอากัปกิริยาต่างๆ เหมือนกับตัวละครในเรื่องนี้ มาโฆษณาสินค้า ลิขสิทธิ์ IP จะครอบคลุมในส่วนนี้ด้วย และทางเจ้าของโฆษณาก็จะต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้ก่อน ปัจจุบันนี้เราไม่ได้ทำทีวีเพื่อที่จะทำละครแล้วออกอากาศผ่านทีวีอย่างเดียว มันมีหลายอย่าง เวลาละครของเราฮิต ก็จะมีคนมาซื้อลิขสิทธิ์ ซื้อ IP ของเราเพื่อที่จะไปทำภาพยนตร์ โฆษณา ผมยกตัวอย่างอีกหน่อย ก็อาจจะมีคนมาเอานักแสดง พระนางของเราอยู่ในชุดที่คนคุ้นเคย ในละครอย่างนี้ ผมเรียกว่าเสียค่าสิทธิ์ นอกจากคุณไปจ่ายค่าตัวของดาราแล้ว คุณยังต้องเสียค่า IP หรือค่าลิขสิทธิ์ให้กับผมด้วย ค่า character ด้วย แล้วอีกหน่อย ถ้ามันฮิตขึ้นมา มันก็จะมีการเตรียมไปทำสินค้าที่ระลึก พวกสินค้านี้มันก็จะมีเยอะ ซึ่งตอนนี้ก็มีคนติดต่อเข้ามาขอซื้อนู่นนี่นั่น เพื่อที่จะเอาไปทำหมวก ทำหมอน ทำอะไรต่างๆ นานา ก็แล้วแต่ ผมคิดว่าคนดูละครก็จะดูเรื่องนี้ แต่พ่อค้าแม่ค้าก็จะดูอีกแบบหนึ่ง ว่ามันฟินตรงไหนบ้าง จับตรงไหนเอามาทำอะไรได้บ้าง เป็น product ที่จะพอเอามาทำนี่ทำนั่นได้บ้าง มันก็จะมีแบบนี้ออกมา แต่เราก็จะไปจดเป็นทรัพย์สินทางปัญญาไว้เลย จุดเริ่มต้นของความคิดในการจดลิขสิทธิ์ IP มาจากการที่สร้างละครขึ้นมาในเรื่องหนึ่ง ทีมงานไม่ได้สร้างแค่ตัวละคร แต่ยังรวมถึงเสื้อผ้าหน้าผม บทพูด เอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวละครนั้นๆ รวมถึงฉากจำ ฉากสำคัญต่างๆในเรื่อง ทั้งหมดนี้สามารถนำไปต่อยอดทำเงินได้ทั้งนั้น ถ้าเราดูหนังฮอลลีวูด เวลาจูราสสิกพาร์คเข้ามาทีหนึ่ง ก็เข้ามาเต็มเลย ทั้งเสื้อผ้า ทั้งผลิตภัณฑ์มาเต็ม ของเราในอนาคตข้างหน้า ก็ต้องมี ละครในแนวบุพเพสันนิวาส แนวแบบพรหมลิขิตเราทำได้ เรามีบริษัท เอเจนซี่โฆษณา ซึ่งสามารถขโมยซีนใดซีนหนึ่ง ที่เขารู้ว่ามันปัง เพื่อที่จะเอามาก๊อป เอาไปเป็นโฆษณาอย่างที่เราเห็นกัน เพราะมันโผล่มาแป๊บเดียว คนมันก็มีแบรนด์ recall แล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือที่มาของการได้เงิน ซึ่งจะไม่เหมือนกับในอดีต เรื่องของทรัพย์สินทางปัญญามีความสำคัญ และอีกหน่อยอาจจะมีคนมาขอซื้อลิขสิทธิ์ไปทำบุพเพสันนิวาส 3 เวอร์ชั่นภาพยนตร์อีกก็ได้ และนายสุรินทร์ยอมรับว่านี่เป็นครั้งแรกที่จดลิขสิทธิ์ IP Right แบบนี้กับตัวละคร แม้ว่าที่ผ่านมามีการจดทะเบียนในรูปแบบอื่นๆมาโดยตลอด เป็นความพยายามที่จะบริหารสิทธิ์ให้ดีและครอบคลุมมากขึ้น แต่ก่อนไม่มีความสำคัญของค่าลิขสิทธิ์นี้มาก เพราะได้เงินจำนวนไม่มากนัก แต่เมื่อเวลาผ่านไปในช่วงที่เศรษฐกิจไม่สู้ดีนัก การบริหารจัดการทรัพย์สินที่เรามีได้อย่างคุ้มค่า ก็จะช่วยให้บริษัทบาดเจ็บน้อยกว่าคนอื่น ในยามคับขัน เมื่ออยู่ในช่วงเศรษฐกิจที่ดีขึ้น เงินในส่วนนี้ก็จะเหมือนได้เพิ่มเป็นโบนัสได้ ลิขสิทธิ์ครอบคลุมหมดเลย ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าเขาใช้ character costume หรือจงใจให้เหมือนกับของที่เรา ประโยคหลักทั้งหลายที่อยู่ในสคริปต์ที่พูดถึงกันทั้งบ้านทั้งเมืองของเรา ชาวบ้านถ้าไปแต่งเหมือนก็คือไม่เป็นไรหรอก มันอยู่ที่เจตนา ทุกอย่างคือจบถ้ามาคุยกัน แต่ถ้าคนทั่วไปแต่งตัวย้อนยุคก็ไม่เป็นไร เราไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยขนาดนั้น และเมื่อข่าวนี้นะครับได้ยินไปถึงเขมร มีการเผยแพร่ไปในกลุ่มอาเซียนนะครับ ก็มีชาวเขมรรวมไปถึงชาวไทยด้วยนะครับที่มาแสดงความคิดเห็น ไม่มากนะครับแอดมินนำมาฝากเล็กๆน้อยๆ มุมมองแรกครับกล่าวว่า ทำแบบนี้คิดว่าตัวเองเป็นต้นฉบับทั้งหมดหรอ ก็ใช่สิครับ ละครเรื่องนี้ก็เป็นของคนไทยที่ทำเนาะเขาก็เป็นมีสิทธิ์เป็นเจ้าของ เพราะว่าเขาก็เขียนบทเองทำ costume ตัวละคร character รวมไปถึงบทพูดก็ เขียนเองทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ก๊อปปี้ใครมา มุมมองต่อมานะครับ ยอมรับความจริงให้ได้แล้วเขมร มุมมองต่อมาครับเขมรคือต้นฉบับ แล้วก็มีหนึ่งคนแล้วครับมาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า ในยุคนั้นเขมรยังเป็นอาณานิคมของสยามอยู่เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ต่อไปเราก็คงจะไปจดลิขสิทธิ์นิทาน และตำนานพื้นบ้านของเราเช่นเดียวกัน มุมมองต่อมาครับ ยุคนี้เขมรคือเมืองขึ้นสยาม จะมาเป็นของเขมรได้ยังไง ทุกอย่างที่เขมรได้รับคือของสยามต่างหาก อันนี้ต้องแยกแยะนะครับว่าเขาจดลิขสิทธิ์ในเรื่องของตัวละคร เสื้อผ้าหน้าผม บทพูด ก็คือลิขสิทธิ์ของละครในเรื่องของพรหมลิขิตนะครับ ไม่ได้ไปจดลิขสิทธิ์ ในสมัยอยุธยาแต่อย่างใด แต่ว่าถ้าเลียนแบบชุดแบบทุกอย่างที่เขา จดลิขสิทธิ์ก็แบบนั้นก็ถือว่าถูกแล้วก็ โดนแน่นอนนะครับ เอาละครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข้อมูลมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ หากใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากการแปลคอมเมนต์ใน EP ต่อไปสำหรับ EP นี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ